บ่เดือดบ่ มันสิบ่เดือด
แม่ แม่เอาจอกใส่น้ำแข็งมาแน่ สองจอก เดือดเลยนะ หาได้แล้ว น้ำแข็งเบิดติ น้ำแข็งเบิดก็ไปเอาพู้นแม่ ไปเอาพู้น ได้แล้ว เจ้า เอาหมอใส่เครื่องปรุงลงไปเลย
ครูบาอาจารย์เพิ่น แล้วก็ลูกหลานเฮา ผู้มีผ้าไตรเด้อ หรือว่าผ้าบังสุกุล พร้อมด้วยกองบุญแล้วก็ขึ้นไปโลดเนาะ ได้สมพยานมาแล้วเนาะ
ตัวนี้เดี๋ยวมันเปื่อยแล้ว น้ำมาใส่อีกได้ปะเนี่ย
ใส่เครื่องปรุงแล้ว ไม่เห็นเลยว่าใส่อะไรลงไปบ้าง แม่ ไปเอาน้ำแข็งให้นะ ไปเอาน้ำแข็งมาให้หน่อยดาว เอาใส่จอกนะ เอาจอกไปเอามา พี่น้อง รู้สึกว่าฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนเด้ ไปเอาแล้ว ก็ยังสิไปถ่าแล้วเบิ่งมันฮ้อนบ่เลย อีแม่นี่ก็เนาะ โอ๊ย จะแม่นซาด
นี่ยังสิใส่น้ำอยู่
หากเจ้าปรุงไปแล้วแม่นบ่
ปรุงแล้ว
ตักมาดูสิซิมนี่
ใส่น้ำ เดี๋ยวต้มกระดูกเปื่อยแล้วก็ใส่น้ำลงไป แล้วก็คน แล้วก็จั่งใส่เส้น
ไอ้น้ำเฮาเบิดแล้ว
น้ำหวานบ่ได้อึดดอก
มาจากเครื่อง
อันนี้ก็จะเป็นเส้นนะฮะทุกคน
จะได้ไปซื้อในห้างค้าบ่มีบ่ น้ำตุ๊กนี่ไหม
ซื้ออึดบ่น้ำขนาดนะ จิ๋ว พากันไปแบกน้ำมาหน่อย ให้เขาเจ้าแบกน้ำมาให้หน่อยไป
น้ำตุ๊ก
น้ำตุ๊กใหญ่
เดี๋ยวมาใส่เพิ่มอีกหน่อย
เด้น่ะนะ ให้เขาเจ้าแบกมาให้เด้อ อันนี้ ปานี่ไปไสบ่ เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้อง เส้นข้าวเปียก
น้ำอันนี้เด้อแม่
มันพออยู่อันรสดีนะ เอาลงหม้อใดน้ำนะ หม้อใหญ่นี้ จะสิบ่ได้ปรุงเพิ่มบ่นี่ พอแล้ว พอแล้ว หม้อน้อยนี่โอเคแล้ว
ฮัลโหล เอา อันน่ะ มนต์เด้อ ครูบาอาจารย์เด้อ มนต์ขึ้นสันข้าวเนาะ เฮียครู มนต์เด้อ แล้วก็เจ้าก็บอก ยากินกรอบ อันนี้ยามใดก็ได้แต่ครึ่งหนึ่งผิด ครึ่งหนึ่งผิด มันเป็นแนวนั้นเลย เทิงอ่านเทิงเว้า เทิงให้พรลูกหลานเฮานี่แหละ อันนี้ก็ยังว่าย่องน้ำจิตน้ำใจลูกหลานแล้ว พร้อมกัน แต่มาแต่นี้คือจะบ่มีหยัง
ยืมมาตั้งกล้อง เออ จัดไป
เออ บวชผิดบวชถูกไปนี่แหละเนาะ ของอาจารย์บ่ได้บวช ก็บวชนำพ่อนำแม่ก็น้อยหนึ่ง จบยังบ่ถูกจ้ะ อันนี้ก็ดี ก็ขอว่าแนวนี้แหละเนาะ แต่หากมันอยู่ในความจำเป็นเนาะ ถ้าว่า
เอาลงแล้วนะปะ
ข้อใดความใดก็ขออโหสินำนะ นำออกเป็นญาติโยมบ้านเฮา เอา กินแล้วกาแฟตัวนี้ กาแฟบำรุงร่างกายสุขภาพแข็งแรง คันเฮากินได้ก็บ่เป็นหยังเนาะ อยู่ดีมีแฮง คันเฮากินบ่ได้ก็บ่ได้แหละ ฮะ บ่สุกซื่อๆ สุกไว้ซื่อๆ ตักแล้วสุกลง
นั่นเด้ พอดีเด้
ครูบาอาจารย์เด้อ ว่าบ่อนเพิ่นอยู่
ว่าพอดีแล้ว เดี๋ยวเอาเส้นลง มันสิเต็ม
มันเดือดแฮงเลยโตนี้นะ เอาลงก่อนนะเฮ้ย
น้ำ
ไปนี่ มาเอาเส้นลงหม้อนี่เร็วๆ โอ้ มันเหี่ยแคท มึงอย่าสิด มา น่ะ เตรียมผ้าโต๊ะ เตรียมมัน
เอาลงเบิดแล้ว มันบ่ได้
ไปเอามาอีก
บ่ได้พอเลย เอามาอีก ให้มันพอกับน้ำนั่นแหละ พอดีแหละ แจกหม้อนี้แล้วก็แจกหม้อนี้ต่อ
เนี่ยเก็บคืน
ยุบ ยุบมา ยุบ ใส่กระสอบ
ใส่คันซามนะ ใส่คันซาม เส้นมันขาด โอ้ย เสียดายเด้ <laughs> เออ เอามาลง โอเค พอ
เต็มหม้อเลยเนาะ
เตรียมกระโตกมาเด้อปะนี่ เอาขึ้นไปถวาย
ย่อกับเพื่อสิ เพื่อสิพระสิฉันเนาะ
ไปเอาถ้วยมาโลดกับบ่วงนะ ถ้วยวัด
แกงหน่อไม้กับตำบักหุ่ง ปั่นกินเด้อ
คือย่อไปพุ้นเฮ้ย
แกงหน่อไม้พุ้นน่ะ เดี๋ยวมันสุกก็งามจ้ะ
<coughs> หม้อนี่นะสิแซ่บ หม้อนี่นะ เชฟกระทะทองจ้า
อันบ่เป็นหยังเด้อค่ะ เพราะว่าหม้อเฮาบ่ได้ผัดค่ะ
สั่งสิผัดหม้อ เธอว่าหม้อไผ หม้อเธอบ่ หม้อน้องไผ่ เธอบ่เขียนชื่อไว้
บ่เป็นหยัง เฮาบ่ได้ผัดหม้
แกงหยังนะ
แกงหัวตาล
หัวตาล แกงหน่อไม้สดอันนี้
จัดไป
กินลงไปเนี่ย
พี่น้อง ขาวจูนพูนอยู่ เป็นตาแซ่บบ่ อาจสิบ่เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย ต้องไปปรุงก่อน พี่น้อง ฮ้อนพี่น้อง
ปูนในบัดนี้ไม่ได้โปกนะ ถอยปูนออก สุกหมดแล้ว พอดีแหละ อันนี้หม้อนี่นะ เขาเจ้า
มันได้หรือยัง ใส่บ่วงเจ้านะ
ถวายเพลแล้วก็พอดีลงมากิน
ตะบาง อีเอื้อย มาปรุงหม้อ ด่วนค่ะ
หม้อนี้มันจะออกเค็มนิดนึงนะ เพราะหม้อน้อยมันเค็ม
มันได้แล้วนี่นะ
ปรุงรส ปรุงรส
เอาผ้าขาวนี้แม่ สิไปปรุงหม้อนะ หลบ ยกเดี๋ยวนี้ ดีๆ เด้อ ดีๆ เด้อ ดีๆ ดีๆ ยับไป ยับไป มันฮ้อน เป็นจั่งใดบัดนี้ ไปค่ะ เออ
แม่ ผักจังสายแน่ แน่นะมาแน่
ไปเอาถ้วยโฟมมาซะ เอาถ้วยโฟมมาเนาะ
ผักจังสายแน่นะ
ไปเอาถ้วยโฟมมา
นี่สุดยอดกับปิ้งกงโฟม
โอ้ย อยากสมเลยเนาะ พูนฮุบลงไปพูน ยังบ่ได้ยอมหยุดเนาะ
บ่ได้เลย เขาเจ้าแยกวงกันเลย
ฮะ 200
300 ยัง
มันสองหม้อนี่มันสิฮอด 200
แถวบ้านนี่บ่มีบ่ ก็ใส่ถ้วยวัด บ่พอก็ได้
ไปล้าง
ถ้วยใส่น้ำเนี่ย
200
200 พอ เขากินบ่ได้เด้ จอกเขากินแล้วถิ่ม กินแล้วถิ่มเฮ้ย
เอาตัก ตัก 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 ฟ้าวตัก
เป็นหยังอันนี้
อันพริกอันนี้มาแกงใส่ถ้วย
มา เอาจองมาซอยกันตักนี่ ตักซอยกันเร็วๆ อ๋อ ถวายผ้าขาวแล้วเนาะ เอามา มาจับอันนี้เร็ว โอ้ ไปยืนทางพุ้นเด้อ
พอดีแล้วเขาเจ้าอันนั้นลงมาพอดี ย่า เพื่อมันอืด ว่าแล้วก็เอาไปเปลี่ยนน้ำตัวนี้ใส่หม้อตัวนั้น
ไป น้ำหม้อนี่นะโอเคแล้ว
เพื่อเส้น ตัวสิได้มา
บ่แซ่บปานนั้นปลาเหลือ แซ่บแฮง อีหยังท่อมๆ แท่มๆ หยังก็ได้นี่เหรอ
อันต้มใบสีดา ต้มมาขวดเดียวหนึ่ง ขึ้นไปนี่ ขึ้นไปนี่สิจัดให้สองชุด
เอ็งกินไปกินมาจะถึงลงโป่งไว้ใส่เดียว
พี่น้องป้องปาย สาธุบุญนำเอื้อยใหญ่ใจดีเอื้อยฮักเฮาทางสกลนคร ขอให้ได้บุญได้กุศลหลายๆ เด้อเอื้อยเด้อ
จะปนเฮือนครัวพุ้นแหละ
เอาลง
มันฮ้อน หาแพ
โอ้ย ซ้ำนี่ บ่กระโซ่ ต้นโซ่มันสิย่านซ้ำนี่นะ
เอ้า
โอ้ย อาจารย์ไหวอยู่นี่ ลงหาก่อน ลงหาแหละ ลงหาแหละ
มึงจะไปบักอันนี้ มึงเฮ็ดจังได๋บ่ได้นี่นะ
น่ะ เรื่องดับ เรื่องดับอยู่
ดาวยืนเลยแพ้เจ้านั่น
นับหนึ่ง โอ้ จากหม้อ จากกันเตาซะก่อน ให้มันก็วางก่อน
พูด โอ้ย จะแม่นซาดดิ
เดี๋ยวกูอัน
เกือบบ่รอด ตะบาง ตะบางมาเจ้านะ เยื่อยไป บ่รอด ยับออกอาจารย์หนีเดี๋ยวนี้ ยับออก
เอาเอื้อยสิแปลงร่างเอง
ก็สิว่ามันฮ้อนนะ เฮาดังไฟใส่หูมันเลย
เกือบออกจากหม้อเมื่อกี้นะ
ต้มข้าวเปียกก็ไปต้มใส่ไฟเนาะ
ต้มใส่ไฟซะ
โอ้ เจอกับพลังอีเอื้อย
โอ้ย ผู้หนึ่งสูง ผู้หนึ่งมาเตี้ย ผู้หนึ่งสูง ผู้หนึ่งเตี้ยติ
เอาไปแม่ หมากพริกนี่ ไปนี่ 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 เอาหมากพริกไปเลย
เดี๋ยวบุญนำเฮานี่เนาะ